ค่ะพอดีว่าไปออกกำลังกายเส้นบายพาสนะคะ เส้นบายพาสใหม่ของจังหวัดนครนายกนะคะแล้วพอดีน้องอะค่ะวิ่งอยู่วิ่งวิ่งตามแล้วก็เล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็ ก็ถามเขาว่าเอออยากมาอยู่ด้วยกันไหมน้องก็ไม่ขัดขืนอะไรก็อุ้มขึ้นรถมา ก็มาเรียนได้ประมาณสี่วันเข้าวันที่ห้าน้องก็ประสบอุบัติเหตุโดนรถชนนะคะเอ่อขาหักแล้วก็กระดูกเชิงกรานเคลื่อนนะคะครั้งแรกที่ที่เจอตอนโดนรถชนนะคะ ตอนแรกก็แบบ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกำลังที่เราจะช่วยน้องก็มันก็ เราก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยเออแต่พอดีว่าน้องได้คนใจบุญหลายๆคนนะคะช่วยช่วยน้องปิดเคสในเรื่องการผ่าตัด แล้วก็น้องก็ได้กลับมาเงี้ยเพิ่งเริ่มเดินได้เพิ่งเริ่มเหมือนตั้งขาเดินได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กมันออก
ไม่ไม่รู้ว่ามันมีคนปล่อยอ่ะป่ะ
ออกมา
ให้หน่อยแปรงสีฟันก็ได้เก่าๆอ่ะ ด่วนๆเลย
ยังว่าให้หลุดได้ยังไงไงเพราะหมอหมอว่ายังไม่ให้ปล่อยไง ปกติอ่ะเขาจะอยู่ในกรงที่เราเราคุณหมอให้ให้กั้นเอาไว้ก่อนยังไม่ให้ปล่อยนะคะก็ก็จะอยู่อย่างเงี้ยกินข้าวปกตินู่นนี่นั่นแต่นี้เมื่อวานพอดีว่าติดติดธุระจำเป็นนิดนึงก็เลยหายไปประมาณสามชั่วโมง พอคนงานโทรไปบอกว่าเนี่ยหมาที่พี่พาไปผ่าตัดมันตกบ่อยยังมาตอยก็รีบกลับมาค่ะก็มาแล้วก็เห็นคือ ที่เขาช่วยกันมาแล้วขึ้นมาก็มันกำลังเช็ดกำลังล้างกันอยู่อะค่ะก็เพิ่งผ่าตัดได้ประมาณตัดไหมด้วยประมาณเนี่ยน้องได้สิบกว่าวันก็เนี่ยมาประสบอุบัติเหตุตกยางมะตอยอีกนะคะ สงสารนะคะ ถ้าถ้าเรากลับมาช้ากว่านี้หรือคนงานเห็นช้ากว่านี้ เราก็อาจจะไม่ได้เจอเขาเพราะยางมะตอยมันจะดูดดูดลงไปเลยอ่ะหายไปเลย
แล้วตอนนั้นอาการเขาเขาทุรนทุรายเขาเขาร้องไงบ้างอะคะ
ก็ ถ้าร้องทุรนทุรายเพราะว่าเพราะว่าคนก็แบบมูลนิธิก็ช่วยกันดึงกันล้างเงี้ยจนคุณหมอปศุสัตว์จากปากพีนะคะเขาได้เข้ามาช่วยคือฉีดยาซึมให้น้องเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการรักษาช่วยเช็ดช่วยล้างน้องจนกว่าคือไม่ให้ยางมะตอยมันรัดน้องไปมากกว่านี้ค่ะ
ตอนนี้อาการ โดยรวมอะครับค่อนข้างจะปกติครับ ก็เหลือแค่ยางมะตอยติดอยู่ตามขนแล้วก็ผิวหนังในช่องหูนิดหน่อย
อือหือ อ่ะเรามี
ส่วนเรื่องที่กังวลเนาะเรื่องระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
เรื่องตา เรื่องช่องหูเราตรวจและปกติ เอ่อไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เมื่อเช้าซักประวัติกับคุณแม่มะลิแล้วว่ากินข้าวได้อืมลุกเดินได้แผลผ่าตัดที่กระดูกหักที่ผ่าไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นปกติดีครับ
เดี๋ยวอัปเดตอาการให้ดูนะคะ มะลิรอดตายแล้วค่ะ ดูยิ้ม